สวัสดีครับ ได้บอร์ดเจ็ดพัทมาตัวหนึ่งมา test นะครับ มีแต่บอร์ดไม่มี body ทำอย่างไรดี โชคดีเรายังมีแพชาร์จอยู่นะครับ อ้าว เสียบแพชาร์จเข้าไปก่อน เสียบแพชาร์จเข้าไป แบตเตอรี่เราอยู่ไหม ดูก่อนสิครับ แบตเตอรี่ ไม่รู้ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ เช็คก่อนนะครับ อ้าว ไม่มีไฟเดี๋ยวกระตุ้นแป๊บหนึ่ง กระตุ้นแป๊บหนึ่งให้มันมีไฟหน่อยสิ เข้าไหม เหมือนจะเข้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ขยับหน่อยนะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว อ่า นี่ เข้าแล้ว เห็นไหมครับ ตัวเลขนะครับ ข้างในนี้เป็นโวลต์นะครับ อันนี้เป็นแอมป์ ครับ ตึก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  อ่า เข้าแล้ว เข้าแล้ว ดึงออกสิ อ้าว ไม่เข้าแบบนี้ ไฟไม่อยู่ เดี๋ยวดูแบตก้อนอื่น ก้อนนี้แล้วกัน โอเค กระตุ้นแล้ว ดึงสายออก ถ้ามีไฟแบบนี้ โอเค แบตเตอรี่ยังดีครับ ตัวนี้ ยังพอได้อยู่ กด activation กดกระตุ้นนะ activate ตึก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  นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นตัวกระตุ้นแบตนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไป โอเค กดเข้าไป ครับ ระหว่างนี้ก็เตรียมจออาร์มาวาง นะครับ ไม่มี body เราก็ test ได้นะครับ นี่ นี่ ขอแค่มีอุปกรณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอให้มีจอเปล่านะครับ จอ test นะครับ จอ test โอเค จอ test เตรียมสาย สายชาร์จ iPhone มา ต่อไว้เลย เพราะว่าแบตมันน่าจะอ่อนนะครับ เสียบเอาไว้ก่อนนะครับ ชุบ อ่า มา แบตเตอรี่ ลง ปั๊บ อ้าว มาดูจอครับ ติดไหมครับ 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 บอร์ดตัวนี้ติดไหมครับ อ่า ขึ้นแล้วนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ มีไฟขึ้นนิดหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยมันมีรูป รูปชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ มันจะเด้งขึ้นมา แหม ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว เป็นไงครับ นะครับ มีแค่แบตบอร์ดแล้วก็สายชาร์จ แพชาร์จ แค่นี้ก็สามารถทดสอบได้แล้วครับ เราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ i เจ็ด พัทนะครับ เช็คง่ายๆ นะครับ ถ้าทางจะค้างโลโก้นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการเช็คนะครับ ในส่วนของ มือถือ มีแต่บอร์ดมานะครับ เราก็มีแค่เครื่องกระตุ้นแบต แล้วก็ตัวอันนี้ฮะตัว tester แค่นั้นเอง ขอบคุณครับสำหรับการรับชมด้วยนะครับ